สวัสดี เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับโหราพยากรณ์สิบสองลัคนาราศี ก่อนรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการพัฒนา ช่องโหรชี้เหตุให้มีคุณภาพที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ลัคนาราศีสิงห์ ด้านดีเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอาเรื่องของการงานนะครับครูพระศุกร์ จะเกิดปรากฏการณ์ครูพระศุกร์นำพา นะครูพระศุกร์เป็นเจ้าภพกัมมะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับจะเดินนำหน้าลัคนานำพาไปจับมือไปส่งผลอย่างไรส่งผลในเรื่องของโอกาสนะการงานใหม่ๆงานเสริมนี้คือโดดเด่นมากนะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เป็นจังหวะที่ต้องฝึกฝนขัดเกลารับคมวิชาเพราะว่า ตรงข้าม ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นครูที่ค่อนข้าง เนียบนะเป็นครูระเบียบเป็นครูที่ต้องต้องเป๊ะนะเราต้องเก่งจริงนะเราต้องรับคมนะให้มีวิชาที่ต้องแตกฉานรู้จริงนะครูพระเสาร์ถึงปล่อยผ่านซึ่งครูพระเสาร์ก็จะ ฝึกฝนนะวิชาทางโลกให้เรานะไม่ว่าจะความทุกข์ความสุขความเหนื่อยอยู่กับเราอีกเนี่ยสองปีนะครับสองปี แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะก็มีดาวพระพฤหัสซึ่งเป็น ดาวประธานฝ่ายความดีนะครับครูใจดีหน่อยนะก็จะยกเข้ามาแล้วนะครับยกเข้ามาอยู่ที่ภพ แห่งความเจริญภพแห่งความสำเร็จภพแห่งการศึกษาระดับสูงก็ได้ตำแหน่งเป็นราชานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เราต้องเข้าหาครูที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูที่อายุเยอะนะครูที่ผ่าน การอาบน้ำร้อนมาก่อนนะครับก็จะพาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพบกับความเจริญรุ่งเรืองพบกับ connection ใหม่ๆวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดาวพุธเป็นเจ้าภพกดุมภะและลาภะก็คือภพเงินทั้งคู่เลยดาวพุธค่อนข้างสำคัญกับคนลัคนาสิงห์มากๆเดินหน้าเร็วนะครับยกย้ายเข้าสู่ภพพันธุ แก่ ลัคนาราศีสิงห์ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องเข้าไปติดต่อเข้าไปประสานเข้าไปเรียนเรียนรู้ไม่ว่าจะในเรื่องขององค์กร สถานที่ศึกษา หากเริ่มต้นใหม่ในช่วงของต้นต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์พิเศษด้วยนะ ดาวกัมมะการงาน ถึงกระดาวพระพุธคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำถ้าเริ่มต้นดีเนี่ยก็จะไหลลื่นเปรียบดังน้ำที่ไม่มีวันหมด วันที่สามพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวศุกร์เจ้าภพสหัชชะ และกัมมะ ยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน ภพกดุมภะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ ก็จะมีการงานเนี่ย เข้ามานะมีงานจ็อบๆมีงานใหม่ๆมีงานเสริมรวมไปถึงลักษณะของการงานเนี่ยปรับตัวดีขึ้นเพราะว่ากรรมะวิ่งเข้าเงินนะการงานวิ่งวิ่งเข้าสู่ภพเงินแต่ว่าตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิดนะนิดก็แปลว่านิดหน่อยนะอย่างอ่อนกำลังอ่อนแรงแต่ การงานปรับดีขึ้นนะครับซึ่งงานโดดเด่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับความวิจิตรความสวยงามงานนวดปรุงยาน้ำหอมธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหมด หรือ เกี่ยวกับช่างแต่งหน้า งานที่ต้องเกี่ยวกับพวก นางแบบนายแบบงานสไตลิสต์ต่างๆงานออกแบบตรงนี้ค่อนข้างให้คุณ รวมไปถึงที่พูดตั้งแต่ข้างต้นนะครับก็คือครูพระศุกร์ก็จะนำหน้าลัคนานำพาไปเพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมาตรงนี้ บางคนยังไม่เคย เข้าไปจับมันก็บางครั้งอาจจะ ยังไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ ขจัดความกลัวแล้ว ตั้งจิตว่าเออเราทำได้นะไม่มีใครทำได้ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปฝึกฝนเข้าไปเรียนรู้เราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เหมือนกันนะครับ อ่ะวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยพระเกศเลขเก้านะครับยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นภพกัมมะ เป็นภพกัมมะเนี่ยเป็นภพที่ เป็นจุดจอมฟ้าจุดที่มีกำลังมีพลังงานรุนแรงซึ่งเกตเนี่ยก็เป็นตัวไปเร่งปฏิกิริยาเห็นไหมก็เข้าสู่ บ้านครูพระศุกร์อีกเนี่ยครูพระศุกร์ค่อนข้างให้คุณกับชาวลัคนาสิงห์เป็นพิเศษนะครับ ส่งผลในเรื่องของ ถ้าเรื่องของเซนส์เนี่ยก็ sixth sense เนี่ยก็ดีมากนะครับจะคาดการแม่นยำ ถ้าเราวางจิตว่าเราทำได้อะก็เป็นการตั้งโปรแกรมจิตนะแล้วก็เข้าไปไขว่คว้าไปเรียนรู้ไปฝึกฝนไปพัฒนากับมันนะครับ และยิ่งถ้าหากณปัจจุบันเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดนะ กระทำความดีต่อเนื่องนะครับครูบาอาจารย์ก็จะสนับสนุนนะให้ดลใจให้หยิบจับถูกสิ่งเป็นเงินเป็นทองค้าขายได้กำไรผลักดันให้สำเร็จลุล่วง วันที่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอังคารเลขสามนะครับเจ้าภพสุภะภพแห่งความเจริญภพแห่งการศึกษา ภพแห่งผู้ใหญ่ และเป็นอีกเจ้าภพหนึ่งก็คือภพพันธุนะครับ ยกย้ายเข้าสู่ภพพันธุภพตัวเองนะได้มาตรฐานเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีส่งผลด้านดีเนี่ย ให้มีการลงหลักปักฐาน ประสบผลในเรื่องที่ตั้งใจนะการเรียนถ้าใครเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดเนี่ย กำลังศึกษากำลังเล่าเรียนเนี่ยตรงนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างพึงปรารถนานะครับ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวอาทิตย์ เจ้าภพตนุหรือดาวตนตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นภพพันธุนะครับ เดินเคียงคู่กับดาว อังคารและดาวพุธส่งผลให้ ฮึดสู้นะมีพละกำลังกล้าได้กล้าเสียกล้าชน อีกฮึบหนึ่งนะเข้าสู่ช่วงของ ท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะด้วยดาวประจำตัวดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟนะครับยกย้ายเข้าสู่ภพพันธุเป็นบ้านของธาตุน้ำเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเปรียบเนี่ยน้ำกับไฟมันก็จะเป็นธาตุที่ค่อนข้างค่อนข้างขัดแย้งกันนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวน อีกทั้งรวม รวมไปถึงการมีปัญหามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้ ถ้าระงับได้ขอให้ระงับนะครับนะเพราะว่าการถกเถียงหรือบางครั้งเราพูดอะไรที่มันรุนแรงไปแล้วเนี่ย มันทิ่มแทงใจไปแล้วเนี่ย มันย้อนกลับมาไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ถ้าเรา ระงับทันเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆด้านอารมณ์นะครับก็จะหงุดหงิดรู้สึกอ่อนล้าเพลียมึนงง ด้านสุขภาพระมัดระวังเหตุทางน้ำน้ำยาเคมี ตุ่มน้ำใสลมพิษปวดท้องหน่วงๆระบบธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำร้อนอุณหภูมิในร่างกายสูงเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนให้ทานอาหารรสไม่จัด แนวทางการแก้ไขสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เหนื่อยเยอะๆออกแรงเยอะๆให้เหนื่อยไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์นะครับ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมสิ่งไหนยังบกพร่องพัฒนาขึ้นมา รวมไปถึงเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่มีอายุที่ท่านผ่านผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นการเปิดหนทางครั้งสำคัญเลยกับชาวลัคนาราศีสิงห์รวมไปถึงช่วงของเดือนพฤศจิกายนถ้าเป็นไปได้ก็ให้สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลเนี่ยให้กับเทวดาครูบาอาจารย์นะครับ รวมไปถึงแผ่ให้กับสรรพสัตว์แผ่ออกไปโดยไม่ประมาณนะไม่ต้องไป จำกัดรูปนามแผ่ออกไปโดยให้ไปหมดเลยนะต้องวางจิตเมตตานะครับ ส่วนด้านการสร้างบารมีเสริมกำลังดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นแสงสว่างเป็นไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแนะนำนะครับก็ให้สร้างกุศลสร้างคุณประโยชน์เกี่ยวกับแสงสว่างอย่างเช่นหลอดไฟไฟฉายหนังสือเรียนการให้ความรู้การเกื้อกูลคนตาบอด การทำทานให้ทำตามความเหมาะสมไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น สุดท้ายนี้ขอให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่มากก็น้อยขอให้เป็นแนวทางเป็นแผนที่ให้เพื่อนๆได้พินิจพิจารณาหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วย โชคดีมีชัยขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ สู้ๆ